อาหารกรอบนอกฉ่ำในอร่อยด้วยหม้อทอดอินฟราเรดจาก Tefal ที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
ก็ได้
ขนมปังหน้ากุ้งกรอบทั่วแผ่นกุ้งเด้งแบบนี้ หม้อทอด Tefal ที่มาพร้อมเทคโนโลยีอินฟราเรดช่วยแผ่ความร้อนไปถึงแกนกลางอาหารทำให้สุกเร็วกรอบนอกฉ่ำใน วิธีทำก็ง่ายมากแค่ใส่สิ่งที่เราจะทอดลงไปในหม้อทอดตั้งเวลาและปรับอุณหภูมิด้วยระบบดิจิตอลปรับเวลาได้สูงสุด
ที่ปรับ
หกสิบ นาที และอุณหภูมิได้ แปดสิบถึงสองร้อยสี่สิบ องศาให้การทำอาหารหลากหลายประเภทได้มากระหว่างนี้สามารถเช็คความคืบหน้าของอาหารจากด้านบนได้เลย
ทำ ขึ้น
ไม่ต้องหยุดและถอดออกมาดูแบบเดิมๆพร้อมหลอดไฟด้านในมุมอาหารก็เห็นได้กว้างขึ้นตัวหม้อมีระบบทำความร้อนจากจุดด้านบนและด้านล่าง
มา ตัว
มั่นใจกำลังไฟแรงทั่วถึงให้อาหารชุ่มฉ่ำไม่แห้งไม่ไหม้อาหารสุกเร็วขึ้นพร้อมแปด
ทำ พร้อม
โปรแกรมอัตโนมัติเช่นทอดกรอบไก่หมูอบขนมอบเบเกอรี่ปิ้งขนมปังอบเนื้อแห้งผักและอุ่นอาหาร มีช่องเติมน้ำด้านล่างช่วยเพิ่มไอน้ำทำให้อาหารไม่แห้งอร่อยชุ่มฉ่ำให้อาหารร้อนต่อเนื่องด้วยระบบอุ่นอัตโนมัติ ยี่สิบ นาที และระบบจะตัดทันทีหลังจากอุ่นอาหารครบ ยี่สิบนาที
ใช้งาน
เสร็จก็ล้างไม่ยากเพราะตะแกรงเคลือบกันติด ส่วนใครมีเครื่องล้างจานก็สามารถใส่ได้เลยค่ะนอกนุ่มในใช้ง่ายจริง
กรอบ
ใครที่มองหาหม้อทอดที่ให้ความกรอบนอกนุ่มในจริงๆ ต้องตัวนี้เลยค่ะงานสะดวกมากแนะนำสายทำอาหารเลย
ใช้